สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ หกถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมของชาวสิงห์นะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบปลีกวิเวกนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนรู้นะคะ เพื่อเอ่อสืบหาวิธีนะคะ สืบหาความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะคะ มีความซีเรียสในการวางแผนชีวิต หรือการทำงานของตัวเองมากขึ้นนะคะ ภาพรวมสัปดาห์นี้เรื่องของการงานนะคะ ก็เหมาะกับอาชีพที่ต้องบริการ หรือให้ความรู้นะคะ เผยแพร่เรื่องของความรู้เรื่องของศาสนา อย่างเช่นครูบาอาจารย์นะคะ นักพจน์นักบวช แพทย์พยาบาลต่างๆนะคะ ก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ ให้ความรู้แล้วก็บริการคนรอบข้างนะคะ หลังจากเสร็จการเสร็จงานแล้วนะคะ ก็อาจจะต้อง ชอบที่จะหาเวลาปลีกวิเวกนะคะ ทำสมาธิหรือว่าอยู่กับตัวเองเพื่อเรียนรู้มากขึ้นนะคะ การเงินนะคะ ช่วงนี้ทรงๆไม่ดีไม่แย่นะคะ ช่วงนี้อาจจะมี เอ่อ เรื่องของการบริหารที่รัดกุมมากขึ้นนะคะ ทำให้ชาวสิงห์รู้จักประหยัดอดออม แล้วก็ใช้จ่ายที่ลงตัวมากขึ้น สุขภาพโดยรวมนะคะ เกี่ยวกับความเครียดนอนหลับไม่สนิท หรืออาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ อาจจะหักโหมงานหนัก เรื่องของสุขภาพกายนะคะ ที่เอ่ออาจจะดูแลได้ไม่ดีนักนะคะ ช่วงนี้ก็ให้เอ่อดูแลตัวเองมากขึ้นเป็นพิเศษ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ในเรื่องของคนโสดนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ก็ถือว่าราบราบเรียบนะคะ ไม่มีอะไรหวือหวา ถ้าเหมาะนะคะ ก็จะเหมาะกับท่านที่มีอายุห่างกัน ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษาก็จะถูกโฉลกนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วสัปดาห์นี้บางคู่อาจจะได้ห่างกัน เพราะว่าเรื่องของการทำงาน หรือมีความรักที่มีความมั่นคงเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้โรแมนติก แต่ว่าก็ไม่ทะเลาะกัน แล้วก็มีความเข้าใจกันนะคะ มองตาก็รู้ใจแบบนั้นค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ